แบนได้สองตัว
เวน เจอมังกรนะ
แบนได้สองตัวโอ้ยสบาย
เจอมังกร กือหรือเปล่า
ไม่ไอ้จริงเราน่าจะเป็นอัศวิน
ไอตัวเนี้ยนะ
เออตัวนี้น่าจะอัศวิน
ได้ด้วย แจ่มเลย พูดดีๆนะ
แค่มังกร มัน แบนได้ตัวเดียวเหมือนเดิมอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าเป็นอัศวินมามันไม่รู้นะแค่อาจจะแบนได้ จริงถ้าแบบเคยแบนได้สองอันคนแบนได้สามเนี่ย มันให้แบนเท่ากันได้ไง ไม่เท่าเทียม หรือว่ามันถือว่าไม่มีคอสี่ก็ถือว่า ลดความโหดลงเยอะแล้ว แต่มันก็โหดน้อยลงแหละก็จริงอ่ะ
อยู่ประตูครับประตูบ้านเล็กเฮ้ยประตูพระจันทร์
เฮ้ยแมงมุมอยู่ฝั่งแทงอ้วนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะที่ไม่ใช่ฝั่งโรงงานอ่ะไม่ใช่ฝั่งคริสต์มาสอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแมงมุม
อยู่ฝั่งประตูพระจันทร์อ่ะ
TNA แมงมุม TNA เครื่องไปไหนหมดวะเนี่ย อ๋อบ้านเล็กก็มีด้วย
ไปบ้านเล็กแล้วบ้านเล็กแล้ว
ไล่เมอร์เซนแล้ว
เฮ้ยมองเครื่องมองเครื่องกำลังไปคริสต์มาส
มันไล่ไม่มันไล่บิงแล้ว ต้องเปไม้ว่ะเฮ้ยเอฟอยู่ไหนอะ
เอาเลยไม่เป็นไรอยู่ใกล้โรงงานข้างโรงงานเนี่ยแทงอ้วน
เวียนละ
เข้าโรงงานเปล่า
ยัง จะบิงแน่เลย
เออบิงอยู่แล้วแหละ
วาย
โอ้ สวย
โดนแล้วว่ะจังหวะนี้
ใจเย็นใจเย็น
แม่งติดใหญ่อะคือใหญ่แบบ เออ สวยงามอ่ะเปลี่ยนตัวไล่
เอาเลย
เออเอาใยออกอะ
เฮ้ยมันมา โอ้ยอยู่ตรงหน้าเลย
โอ้แม่งแบบ
เวรกรรม
อะไรอ่ะ อ่ะพี่หลิบไปอยู่รอช่วยเลยรอช่วยเลยเฮ้ย เปอร์เซ็นต์จะช่วยป่าวะ
งั้นพี่ไม่ขุดละพี่ไปปั่นละ
มันเห็นพี่หลิบแล้ว
เฮ้ยพี่หลิบไปก่อนไปก่อนไปก่อนมัน
พี่หลิบว่าออกแล้วมันเห็นพี่หลิบนะ ไปเลย โหเครื่องทันมาวะเนี่ย
เปอร์เซ็นต์อยู่ไหนอะปั่นอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่ใกล้ๆแล้ว
ช่วยรอช่วยแล้ว
แต่ว่าพี่หลิบต้องรีบปั่น
เออมันไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทัน
จะไปขุดโรงงานไง
ไม่ต้องขุดแล้วพี่
ไม่ตอนแรกอะ ล้มตรงหน้าพี่เลยพี่หนีเลย
อ้าวล้มไหมเนี่ย
ไม่ล้มไม่ล้มถ้าไม่โดนเทเลอร์ช็อคอ่ะ
มิกปั่นเครื่องเมอร์เซนอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่เมอร์เซนจุดแล้วเครื่องใหม่
เฮ้ยมันหลุดมันหลุดมันหลุด
ฮันนะนะ
เออ
โอเคสบายแล้วนี่
ไม่สบายเนี่ยมันเห็นพี่อยู่เนี่ย
ไม่มันไปเอาพี่ก็ไม่เป็นไรไงพี่เพิ่งนั่น
มาแล้ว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 
เดี๋ยวมันต้อง teleport อ่ะ
ไล่เอฟอยู่ปะเอ้ยมาว่ะ
เออนะมันต้อง teleport พี่ออกจากเครื่องเลยนะเดี๋ยวให้ส่งให้ไปตามเครื่องนั้นเลย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เอาเครื่องพี่หลิบเลยเหรอ
มาไล่ป่ะไม่รู้
ไล่ไล่ไล่พี่ออกมาไกลมากแล้ว
เครื่องนั้นเหมือนประมาณสัก50แล้วมั้งใช่ป่ะ
มันกลับไปเอาเครื่อง
อ่า
โอ๊ยนี้ได้สบายแล้วฮิวเลย
ไม่กลับรอเครื่องอยู่มันหลุดอีกแล้วเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปเอาเครื่องแน่นอน
เออว่ะมันกลับมาเอาเครื่องว่ะ
ไม่เมอร์เซนปั่นบ้านเล็กละอีกเครื่องนึงละ เคเปอร์ โอ้ย
ลงเครื่อง ไปบ้านเล็กว่ะ
เมอร์เซนน่ะดิ
อืม
กาจะขึ้นหัวผมเนี่ย ยังไง
60 70
ผมเดินรอประตูเลยแล้วกัน
เปิดประตูเลยเปิดประตูเลย80เตรียมแล้ว
หยุดเลย
อ้าว จุดเลยไงไม่เหรอจุดเลย
อ่ะ
มันตามใครอยู่อ่ะมันตามใครอยู่
ไม่จุดเลยจุดเลย
ไล่ผมพี่ลิน
ไม่รู้นึกว่าอยู่กับไอ้นายอิฟ
ก็ผมบอกแล้วจุดเลย
ผมละ อยู่ประตู
คิดมัด
คิดมาก
เออคิดมาก
ผมไปแล้วไปประตูพระจันทร์แล้ว
แล้วมีใครเปิดปะเนี่ยประตูพระจันทร์อ่ะ
ล้มแล้วนะล้มแล้วนะ ล้มแล้วนะ
เอ้าไหนใครบอกว่าไปประตูพระจันทร์นะ ผมไม่ได้เข้าประตูเลยเนี่ย
ไม่
ไม่ทันอยู่ประตูนั้นเปิดแล้ว
ตูคิดมัด
มันไปไม่ทันหรอก ไม่มันยืนอยู่เก้าอี้อยู่เลยอยู่เนี่ยกำลังไปถึงบ้านเล็กแล้ว
พี่ลินแกล้งผมซ้ำแกล้งผมซ้อนนะเนี่ย
อะไรพี่บอกคิดมัดไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่รีบบอกคิดมาก
พี่ลินบอกไปแล้วบ้านเล็ก
เออ ไม่พี่บอกว่ามันอยู่คิดมัด
ใช่บอกว่ามันอยู่คิดมากแล้วพี่บอกว่าไปแล้วบ้านเล็ก
ไปแล้วบ้านเล็กคืออะไร